สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องดาจะพาไปตามพ่อบุญหนุนนำพ่อบุญหนุนนำเน้นบนเน้นล่างให้นะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตาม กด สับตะไคร้กดติดตามช่องแม่น้องดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องเอ้ยหน่อไม้พุ่นนะ หน่อไม้กับหน่อไม้อีหลีพุ่นนะเต็มเลยพุ่นนะเกลื่อนการดูนี่ หน่อไม้ไม่ต้องซื้อเอามาจากนานะคะนี่นะ พุ่นนะหน่อไม้หน่อไม้สุดยอดของหน่อไม้
ต้นหอมก็
เขาเนาะเขาบอกนะ
สุดยอดหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มีแต่หน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ เผา มันเป็นร้านค้าเด้อพุ่นนะ
บ่เป็นตามาง่ายก็สิมีกัน
เอองวดมันดำๆคนก็
ดวงดีข้างให้พี่น้องมาพ่อบุญหนุนนำอยู่นี่ สิมาซื้อของบ่คะพ่อ
ซื้อแล้วมาซื้อมาเติมตังโทรศัพท์รายเดือน
คลิปแรกบ่ได้ตามโค้งสุดท้ายเลยบัดนี้ เอาโค้งสุดท้ายเลยฝันดีบ่ค่ะเป็นตาได้เฮบ่งวดนี้
ฝันดี
ค่ะ ค่ะ
หลังวันพระมาหันละ
ค่ะ
คืนแรกฝันว่าได้เก็บผลไม้
ค่ะ
ก็หลายแนว แต่คืนต่อมา ในความฝันนั่น
ค่ะ
มันย่างเข้าไป ในป่าบักพร้าว
ค่ะ
บักพร้าวป่าบักพร้าวมีแต่สวนบักพร้าว มีแต่ต้นสูงย่างเข้าไป ในความฝัน ย่างเข้าไปไปพ้อต้นหนึ่ง เตี้ยกว่าหมู่ แล้วบ้านเฮาเห็นหยังเฮาก็อดท้วงบ่ได้เนาะ
ค่ะ
ภาษาเฮา
ค่ะ
เตี้ยๆพอเฮาจับถึงนี่ล่ะโอ้ดกบักพร้าวต้นนั้น ต้นอื่นสูงหมดแต่ว่าเหลียวบ่เห็นหน่วยเขาดอกมันอยู่สูง ก็เลยท้วง ป๊าดบักพร้าวคือดกแท้ว่าซั่น พอเฮาท้วงซำนั้นจบคำเฮา ดกก็เก็บเอาทำแม่ว่าซั่น
แม่ <laughs> เสียงผู้ใดล่ะพ่อ
ยากเลยเดี๋ยวนี้
มีแต่เสียง
เสียงผู้ชาย
อืม
นึก แล้วบ่เห็นเพิ่น
ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงเหลียวหาอยู่ทั้งเหลียวเบิ่งต้นบักพร้าว
ค่ะ
ในความฝันก็คิดว่าสิแม่นผู้เฝ้าสวนเพิ่นล่ะ
ค่ะ
เพื่อความแน่ใจเพราะว่าอยากได้อยู่เห็นบักพร้าวคิดอยากอยู่ในความฝันน่ะก็เลยว่าอัน เอาได้บ่ว่าซั่น ให้แล้วก็เอาถ้าแม่ว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นเว้าอีกก็เลี้ยวหาอีกบัดนี้ก็เลยปิดเอาหลายหน่วยอยู่ ปิดได้หลายหน่วยอยู่ แต่บัดสิเอามานี่ถือได้ อุ้มได้หน่วยหนึ่ง
ค่ะ
เออ นั่นล่ะเดี๋ยวหาเพิ่นก็บ่เห็น
ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโต
เออได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโตเสียงผู้เฒ่าเสียงผู้ชาย
พ่อคือบ่ถามเลขเพิ่นแหน่
กะเพิ่นบอกแล้ว แล้วเลขหั่น
อ๋อ บอกเอาฮอดบักพร้าวบอกฮอดเลข
ให้ตีก็สิตี ตามที่เคย ตีเคยได้ ต้นไม้นี่จังได๋ก็หนึ่ง
ค่ะ
มือเฮานี่เป็นเจ็ดเป็นห้า
ค่ะ
บักพร้าวนี่ศูนย์แน่นอน
ค่ะ
ศูนย์แน่นอน ให้ตีก็สิตี 170
170
ตัวเดียวเน้นๆเลย 170 นั่นแหละ
ค่ะ แล้วผีเพิ่นบอกเลขเป็นโตบ่พ่อ
บ่ได้บอกเป็นโต
เพิ่นบ่ได้บอก แต่ว่าพ่อตีใส่ ตีใส่
จำเอาแต่เท่านั้นว่าพอเฮาท้วงแล้ว ป๊าด เป้าคือดกแท้ ปิดเอาเถอะแม่ว่าซั่น เดี๋ยวหาบ่เห็น ก็เลยทำอีก เอาได้อยู่บ่ ให้แล้วก็เอาเถอะแม่ว่าซั่น ปิดเอา นั่นแหละ ในความฝัน
เฮ้ย เว้ากันปานนั้นพ่อน่ะสิถามเลขเด้เนาะ
ในความฝันแม่ บ่ได้
นั่นแหล้ว
ให้ตีกัน 170
170 ตัวเน้นนี่ก็คือ 70 แม่นบ่คะ
70 71 10 สามปาก
อ๋อ 70 71
10
10 ถ้าเน้นพ่อเน้นตัวใดคะ
70 กับ 17
17 71
เขาสิซื้อบนล่างก็ได้ แต่ว่ามีเลขล่างเสียให้ได้บาดนี้ เฉพาะล่างเลย เน้นๆเลยเลขล่างประกันหนึ่งงวดนี้
ข้างล่าง
ข้างล่างนี่ 11 กับ 77
อันนี้เป็นบนบ่คะ
เป็นบน
อันนี้เป็นบน
เออ ไผสิซื้อล่างบนนำก็ได้
แต่ว่าล่าง ล่างต่างหาก
ล่างต่างหาก
ล่างมีตัวใดคะพ่อ
มี 11 กับ 77
11
เออ
ข้างล่างเลขเบิ้ลบ่คะ
เบิ้ล เวลาประมาณนี้ละ
11 กับ 77 น้ำหนักเท่ากันบ่พ่อ 11 77
แม่น มันตัวเดียวกัน
นะคะ จ้ะ นะคะ แนวทางของพ่อบุญหนุนนำ งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 นะคะ ความฝันเพิ่นตีเป็น 170 นะคะ ตัดให้ 0 07 70 17 71 01 10 เน้น 70 นะคะ สำหรับข้างล่างเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้ 11 กับ 77 นะคะ เพิ่นมาขายกบพี่น้อง
ค่ะ
<laughs>
ดีแล้วละมาช่วงสุดท้าย
เออ
ค่ะค่ะ
ขึ้นกับฝันดีฝันนั่นอยู่ ฝันเห็นงูเห็นหยังอยู่งูข่อยตีเป็นหนึ่งหมดเด้งูข่อยฝันยามใด
งูบ่ได้เป็นเจ็ดเป็นเก้าบ่พ่อ
บ่เฉพาะข่อยเด้นี่
งูตัวน้อย งูตัวน้อยหรืองูตัวใหญ่
ใหญ่ใหญ่น้อยก็สร้าง
อื
อืม
ฤทธิคนบ่คือกัน
อืม เออคือตามฝัน ตามที่เคยฝันเคยตีกันเห็นงูนี่เขาสิมีโชคมีลาภแหล้ว
ค่ะแม่นค่ะแม่น
เออ เออ
งูมาไสมาบ้านหรือมาไสพ่อ
อืม ที่ในความฝันก็ไปจักไปยืนอยู่ไสแล้วแต่ว่า โตใหญ่ครับ
ค่ะ
เห็น ละมันข้อก็ดีแล้วเออคันบ่อีหลีก็บ่มาแก้มาหยังได้มีแต่เขียนให้เลขเลยสิบ่ค่อยมักเว้า
ค่ะ แม่นค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่พ่อมาแบ่งปันนะคะ
เออคันยามมันเข้า ขอให้มันเข้าคันเข้าแล้วบ่น้อยงวดถ้าค่อยเข้านะ
คันเข้าแล้วมันสิต่อแม่นบ่ค่ะ
หวยเออต่อ อืม
ช่วงนี้ก็
เออ
มาลุ้นนำกันนะคะ
เออ
ส่วนมากมั่นใจบนหรือมั่นใจล่างค่ะพ่อ
บน
มั่นใจบน
บนเฮ็ดจั่งใดก็มีศูนย์มีหนึ่ง
เพิ่นว่าเลขข้างบนมีศูนย์มีหนึ่งนะคะ เป็น 170เลขสามตัว
ศูนย์มีหนึ่ง ไปออกอยู่ร้อยเอ็ดจ้อยแล้วนี่
7007 1771 1001แต่ว่าเพิ่นเน้น70นะคะข้างล่างเพิ่น11กับ77นะคะเลขเบิ้ลนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
สัญจรออกโคไอ้ร้อยเอ็ดจ้อยแล้วนี่
พ่อบุญนำเราบอกว่าเลขออกสัญจรอยู่ร้อยเอ็ดนะคะ
เอาละเดี๋ยวคนจะมาเห็นหลาย
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เออ มาเติมมันโทรศัพท์รายเดือนเขา
เรามาเติมโทรศัพท์
เฮียนไอ้นิ่มเพิ่นย้ายไปหมู่หนึ่ง
อื
นำไปพุ่น
ม